สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ Happy สงกรานต์ Day 2024 ปี 2567 ปีนี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาบางครั้งผมไม่ค่อยได้ทำ คลิปยาวๆ เนื่องจากว่า ติดภารกิจ หลายอย่างทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไปประเทศไทยหลายครั้ง ทั้งในเรื่องของงานราชการ แล้วก็เป็นการลาในเรื่องของส่วนตัวนะครับ ซึ่ง ทุกครั้งไปประเทศไทยมีความสุขมากๆ ในปีหน้าเนี่ย ปีหน้า เดือนกันยายน ผมก็จะ เกษียณจากราชการไปดังนั้น ในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ เตรียมพร้อมในหลายเรื่องนะฮะว่าหลังจากที่ เกษียณไปแล้วเนี่ยจะทำอะไรบ้าง แต่ว่า one thing is for sure สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า ถึงแม้เกษียณจากราชการแล้วนั่นก็เป็นเพียง การเริ่มต้นใหม่ในการที่จะ ทำหน้าที่อื่นต่อไป เพราะว่าผม ตั้งใจจะทำงานจนถึงวัน สุดท้าย ที่อยู่บนโลกนี้นะฮะจะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่า จะถึง 30 นาทีสุดท้ายของการอยู่บนโลกนี้ ดังนั้น สำหรับผมแล้วเนี่ยก็ไม่มีความแตกต่างกันว่าจะอยู่ตรงไหน ซึ่ง วันนี้ก็ทำหน้าที่ ในระบบราชการให้ดีที่สุดนะครับ ได้เป็น เอกอัครราชทูตมา 2 ประเทศ เริ่มจากเปรูแล้วก็มาที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE ที่อาบูดาบีนี่ วันสงกรานต์วันนี้เป็นวันที่ผม เปิดบ้านเปิดทำเนียบในการที่จะ เลี้ยงคนไทยเปิดโอกาสให้คนไทยมาฉลองสงกรานต์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น ศาสนาใดนะครับ มีความเชื่อใด เราก็จะ มี การ ละเล่นมีการแสดงมีอาหาร มีเครื่องดื่ม ทุกรูปแบบที่ จะสรรหามาได้ เชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมไป สงกรานต์ที่ประเทศไทย กลับมาก็รู้สึก guilty ว่าไม่ได้จัดงานสงกรานต์ ดังนั้นปีนี้เมื่อไปแล้วก็รีบไปก่อนสงกรานต์ก็รีบไปตระเวนในต่างจังหวัดมากมาย ไปสร้างความคุ้นเคย กับต่างจังหวัดของไทย เพราะว่าเราขาดหายไปหลายปี อย่างไปอุดรเนี่ย ไล่เรียงกันมาแล้วเนี่ยผมห่างจากอุดรไปประมาณ 44 ปีนะฮะนานมากนะฮะ <laughs> คือพูดไปก็ดูเหมือนว่าเราอายุมาก แต่ว่ามันก็เป็นความจริงแหละ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไปเดินที่อุดรรู้สึกว่า จำไม่ได้ หลายที่ก็จำไม่ได้ มีเพื่อนฝูงพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ พาไปทานข้าวพาไปร้องเพลง ในโรงแรมยุคซึ่งในยุคที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นยุคที่ โรงแรมนั้นก็อาจจะเป็นโรงแรมที่ ยิ่งใหญ่นะแต่ในยุคนี้เนื่องจากว่า มีโรงแรมมากขึ้นนะ สิ่งหนึ่งที่เห็นที่อุดรก็คือว่าการพัฒนาเนี่ยก้าวหน้าไปมากทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะอุดรนะฮะ ขับรถจากกรุงเทพไป ผ่านอยุธยาผ่านสระบุรีผ่านโคราช ผ่านขอนแก่น แล้วก็เข้าสู่อุดรทุกครั้งเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ มันมาจากมุมมองที่ว่าผมอยู่ในต่างประเทศนาน ผมอยู่ต่างประเทศ คือผมรับราชการเนี่ย40 ปีแล้วดังนั้นการอยู่ต่างประเทศของผมเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของชีวิต เมื่ออยู่ต่างประเทศอย่างอยู่ UAE เนี่ยกลับไปประเทศไทยเห็นต่างจังหวัดของไทยเจริญขึ้นมา ก็จะเห็นทั้งจุดที่ยังต้องปรับปรุงอยู่นะฮะ จุดที่กำลังเจริญรุดหน้าต่อไป บางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องของโครงสร้าง ในด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมของไทยที่จะต้องพัฒนาต่อไปบางเรื่องเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ทันทีในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ยนะครับ ก็เห็นมากมายดังนั้น ก็อยากนำประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย ไปมีส่วนร่วม ในการที่จะพัฒนา ประเทศไทยหรือว่าต่างจังหวัดของไทย ก็เชื่อว่าเมื่อเกษียณอายุจากราชการแล้วเนี่ย จะใช้เวลา อย่างน้อยครึ่งหนึ่งในการที่จะอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าแม่ผมก็ยังอยู่ ต่างจังหวัดนะแม่อยู่ที่อุดร ดังนั้นผมก็จะใช้เวลาส่วนหนึ่ง อยู่ที่อุดรนะแล้วก็อยู่กรุงเทพซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่มาเป็น40 ปีแล้วในการทำงาน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นก็คืออยากจะเห็น ต่างจังหวัดของไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรือง ไป พร้อมกันไม่น้อยหน้า กับทางกรุงเทพที่เป็นเมืองหลวงนะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นอยากจะเห็นเรื่องการศึกษาอยากจะเห็นเรื่อง healthcare เรื่องของสาธารณสุข เรื่อง communication เรื่องการสื่อสารโทรคมนาคมเรื่องของ transport เรื่องของการขนส่ง โลจิสติกต่างๆนานาเนี่ยอยากจะเห็น ความเจริญ เข้าไปสู่ต่างจังหวัดให้ มีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศไทย ท่านก็จะ สามารถที่จะ ทำกิจกรรมทางด้าน เศรษฐกิจการค้าสังคมได้ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะแล้วก็ตัวเองอยากจะ ลองทำดูเนี่ย ไปหลากหลายที่เดียวนะขับรถก็ใช้รถคันเล็กๆ Toyota Yaris ซึ่งลูกสาวเนี่ยเป็นคนขับให้ ลูกสาว ทำงาน แล้วเขาก็ขับรถอยู่ประจำดังนั้นเนี่ย ในช่วงที่ผมเดินทางกลับประเทศไทยลูกสาว ซึ่งโตแล้วนะ ก็ขับรถพา ไปในที่ต่างๆก็ อาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้มีโอกาสขับรถทางไกลเดินทางไป ในต่างจังหวัดไกลๆเพราะว่ามีพ่อนั่งอยู่ด้วยเนี่ยซึ่งก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ ดีเยี่ยมมากๆนะฮะว่า เรา เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องกลับมาสู่ back to basic เนี่ยนะฮะ ไปวัด ไปเยี่ยมแม่เนี่ยก็คือภารกิจหลักไปเยี่ยมแม่แล้วก็คิดเรื่องในการ ทำบ้านเล็กๆในอุดรธานีอาจจะเป็นบ้านสวน แล้วก็อยากจะมีบ้านสวนเล็กๆเช่นกัน ในหนองบัวลำพูเพราะว่าผมก็พยายามที่จะ ช่วยสนับสนุนการสร้างวัดป่าศรีชาสมบัติซึ่งอยู่ที่หนองบัวลำพูดังนั้น ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยด้วยเรื่องของศักดิ์ศรีว่า เมื่อทำตรงนี้แล้วก็ควรจะต้องมี บ้านหลังเล็กๆไม่จำเป็นต้องใหญ่โตไม่จำเป็นจะต้องหรูหรานะ ขอให้เป็นที่ที่พอนอนได้มีห้องน้ำห้องท่าเพื่อนฝูงมา สามารถ พบปะกันได้นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็พยายามหาเสาะแสวงหาที่ดินในจังหวัดต่างๆมองว่าวันนี้ยังมีความสามารถมีความแข็งแรงในการขับรถในที่ต่างๆได้แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย เมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะไม่สามารถที่จะขับรถได้เป็น20ชั่วโมง แบบต่อเนื่อง ก็ต้องพักดังนั้นก็มองสมมติถ้ามีอยู่ที่โคราชบ้างขอนแก่นบ้างอุดรบ้าง แล้วก็ใช้วิธี เดินทางทั้งทางรถบ้าง อุดรก็เป็น aviation hub เป็นศูนย์กลางการบิน ที่สำคัญอุดรกำลังจะจัดงานพืชสวนโลก ปี 69 ใช่ไหมครับดังนั้น ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราสามารถที่จะเพิ่มเรื่องของ visibility เรื่องของการมองเห็น ซึ่งจะส่งเสริม อันแรกก็คือการท่องเที่ยว การท่องเที่ยว ก็จะต้องมี traffic เข้ามามีโรงแรมมีร้านอาหารรองรับ มี สิ่งต่างๆที่เอื้อในการที่คนจะเข้ามามีศูนย์การค้าคนมาแล้วจะทำอะไรใช่ไหมครับอย่างในต่างจังหวัดผมก็มองอย่างอุดร หรือว่าในจังหวัดที่ใกล้ๆก็มองว่า อาจจะชูธงในเรื่องของ เรื่องวัฒนธรรมเรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสนาผมก็ยังคิดว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า เราก็เห็นว่ามีคนที่ไปบวชในประเทศไทยจากต่างประเทศเนี่ยเยอะทีเดียว หลายท่านอาจจะยังไม่เคยไปประเทศไทยแต่ว่าดู YouTube ดูการเทศนาดู การที่มีพระไม่ว่าเป็นพระไทยพระฝรั่งเนี่ยพูดเกี่ยวกับธรรมะแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาก็ไปบวชในภาคอีสานหรือว่าในภาคอื่นๆของประเทศไทย โลกใบนี้ จึงเป็นโลกที่ไม่ได้เป็นโลกที่ มีข้อจำกัดหรือว่า กีดกั้น ในการที่ เราจะ มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับดังนั้นผมก็มองว่าสมมุติว่าผมมีบ้านสวนอยู่ใน โคราชขอนแก่นอุดร แล้วก็ผมก็อยากจะทำอะไรหลายอย่างในส่วนของผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่อยากจะช่วยเหลือสังคมหรือว่าบางครั้งอาจจะต้องทำ เรื่องธุรกิจของส่วนตัวบ้างเพื่อที่จะ generate income สร้างรายได้ขึ้นมาในการที่จะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยมีความคล่องตัวก็เป็นเรื่องปกตินะดังนั้น ก็ look forward to ในการที่จะ เกษียณปีหน้าเป็นอย่างยิ่ง ในกระทรวงต่างประเทศเองก็จะมี training course มีการฝึกอบรมว่าคนที่จะเกษียณอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจเตรียมทุกอย่างนะก็ต้องวางแผนกันมาซึ่ง ก็หากมีการ ฝึกอบรมผมก็อยากจะเข้าไปร่วมนะเป็นการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมองอาจจะมองในบางมุมที่ยังไม่เคยมองมาก่อน เชื่อว่าก็จะได้ ไอเดียได้อะไรต่างๆนานา ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากจะเล่าให้ฟังว่าเดินทางไปประเทศไทยหลายครั้งแล้วก็ อยากจะ ไปอีก <laughs> และในท้ายที่สุดก็ต้องกลับไปสู่ประเทศไทยในฐานะเป็น มาตุภูมิเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราก็อยากจะเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ